ยินดีด้วยนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรล่างนะฮะเป็นสูตรล่างลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกก็เข้าเลยนะครับสถิติย้อนหลังไปในที่ในหกงวดติดนะครับซึ่งในล่าสุดนี้ก็ออกไปนะครับในที่ในสามเจ็ดนะล่างก็เข้าตรงๆเลยนะครับในที่ในงวดแรกนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละหรือท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในคัดเน้นๆเข้าสองงวดติดแล้วนะฮะแผ่นใบแบบนี้แหละนะครับก็เข้าไปในที่ ฟันเก้าตัวเดียวนะเข้าเก้าแปดตรงๆเลยเสียดายเนาะเกือบเข้าแล้วนะครับออกเจ็ดเก้าแปดเนาะให้ไปหกเก้าแปดอ่ะใครอยากได้ชุดน้อยๆแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าบ้านเขียวนะเข้าไปรับแนวทางเข้ามาเป็น เอฟ ซี ตัวยงกันได้นะครับมาตามกันต่อแล้วกันนะในสูตรนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรนี้ด้วยเนาะ ซึ่งเอาสูตรนี้มาจับกับกันกับในสูตรนี้นะก็เข้าอีกแล้วนะครับเนาะอ่าเนี่ยมันก็ได้ในชุดนี้ ก็มีเจ็ดสามด้วยเนาะอ่ามันก็ชนกันกับในสูตรเมื่อกี้อยู่ อ่าสองสูตรนี้แล้วก็มา จับกันกับมาดูในสูตรเม็ดเดียวด้วยนะครับเนาะอืมเนี่ย ก็ได้เลขวิ่งจากในสูตรนี้อยู่แต่ในงวดที่แล้วไม่เข้านะฮะ ก็เข้าบ้างนะฮะหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนี้นะฮะเม็ดเดียวชุดเดียวคู่เดียวเท่านั้นนะครับเนาะอ่าวันนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็สูตรหวยนะฮะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสลับในงวดงวดที่แล้วออกไปที่ สามเจ็ดเก้าแปดนะ ปกติมันจะมาวิ่งสักตัวหนึ่งนะ บอออกจักตัวเลยนะครับเนาะเอามาดูในล่าสุดแล้วกัน นะครับเนาะก็จะนำในหลักแสน แสนคูณเจ็ดหมื่นคูณเจ็ดคูณเก้าแล้วก็คูณห้าในหลักสิบ เป็นเจ็ดเป็นศูนย์เก้าสามเป็นนะฮะยี่สิบเจ็ดเก้าห้าสี่สิบห้า เป็นสี่ได้เก้านะครับในหลักร้อย ส่วนในหลักสิบนะฮะ ก็เลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเด้อนะครับเนาะ ใครไม่สะดวกดูคลิปนี่ เข้าไปรับกัน แปด สองเป็นสิบหก เป็นสองเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหกในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ หนึ่ง เก้าได้เก้า ศูนย์กูเลยเป็นศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้า อ่า เจ็ด เก้าเป็นหก สิบสาม เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ เก้าบวกกันกับห้าเป็นสิบสี่ ก็จะได้ในที่ในเก้า เก้า หก สี่นะฮะ เก้าหกสี่ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับในสูตรนะฮะสามตัวสูตรนี้ก็อาจจะนำไปเป็นเลขวิ่งก็ได้นะวิ่งเก้าวิ่งหกหรือวิ่งสี่นะครับหรือรอติดตามนะครับในอีกในสองสูตรนะครับเนาะอ่าในอีกสองสูตรว่าจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันจากในสูตรที่ งวดที่แล้วนะครับลงเป็นงวดแรก นี่ ลงงวดแรกก็เข้าเลยนะฮะก็เฮงก็ปังกันเลยนะฮะก็จะออกไปในที่สามเจ็ดเป็นสูตรล่างนะครับเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับลงงวดแรกก็แสดงว่าเข้าเจ็ดงวดแล้วนะครับเนาะ นี่ ก็แสดงว่าเข้าเจ็ดงวดแล้วนะครับนี่สูตรลงงวดแรกนี่ใช่ว่าจะหลุดนะลงงวดแรกก็เข้า ก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่าช่วยคอมเมนต์มายืนยันกันด้วยสูตรนี้ลงให้ก่อนหวยออกนะครับเนาะ นี่สูตรใหม่ ก็นะฮะในที่ในวันที่สิบจะได้เลขไหนในสูตรนี้นะฮะมาดูกันนะครับผลในงวดที่แล้ว ก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นเป็นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานะฮะไม่เข้าใจงงสูตรแน่นอนนะครับเสียเวลาดูนะฮะเมื่อไม่กี่นาทีเนาะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สูตรนี้นะฮะก็นำในหลักพันคูณเก้า แล้วก็หลักสิบ คูณแปดคูณกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่หก เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะ เลขเก้าบวกหกได้ห้า ส่วนบวกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะ สี่ ห้า หกในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย ก็นำหลักแสนเก้ากับห้า หลักพันหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบวกด้วยเลขคงที่เจ็ด หนึ่ง เก้าได้เก้า หนึ่ง ห้าได้ห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า สองเป็นสิบแปด แปด สองเป็นสิบหก ห้าบวกห้าเป็นสิบ เก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกับเจ็ดเป็นศูนย์ เพิ่มลด สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะจะเข้าเป็นนะครับงวดที่เจ็ดไหมนะครับจะเป็นเจ็ดงวด อ่าจะเป็นแปดงวดติดไหมเออเจ็ดงวดไปแล้วนะงวดนี้ก็ต้องเป็นแปดงวดติดนะฮะเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเป็นแปดงวดติดนะครับสำหรับในสูตรนี้ จับสองตัว ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะจับสองตัวนะฮะในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง อ่า ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ แล้วก็หก หนึ่ง สำหรับในล่าง ในงวดล่าสุดวันที่สิบนะครับ อ่ะใครชอบสูตรนี้ก็นำไปจับแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเข้าเป็นแปดงวดติดแล้วกันสำหรับในวันที่สิบนะครับเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปซื้อกันได้นะครับหรือใครชอบในสองตัวบนก็อาจจะนำไปจับบนก็ได้นะใครทุนเยอะถ้าใครทุนน้อยก็ซื้อล่างเน้นล่างแล้วกันนะครับเนาะอ่ะถ้าไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในอีกสองสูตร นี่นะงวดที่แล้วมันชนกันเนาะเจ็ดสามสามเจ็ด สองสูตรนี้นะฮะ สองสูตรนี้ก็คืออ่ะมาดูในสูตรนี้ก่อนนะ สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งกันยา ก็ลงวันแรกแต่กันยานั่นแหละนะฮะ ก็มันไม่เข้าก็เอาแค่เลขเด่นตรงนี้มานะครับ เอาไปจับกันกับในอีกสูตรหนึ่งเนาะ ล่าสุด ก็ขอให้ถูกกันอีกแล้วกันนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับเข้าตรงๆถูกสามตัวกันเลยเด้อนะครับเนาะ สูตรนี้นะฮะก็นำในหลักหมื่น พันร้อยสิบ บวกด้วยแปด เป็นศูนย์เป็นสามเป็นหนึ่งเป็นสอง ตัดไปเป็นสี่ เพิ่มแต้มลดแต้มสาม สี่ ห้าในหลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยสี่ หนึ่ง สองเป็นสองเป็นศูนย์ สี่บวกกับสองเป็นหกลดแต้ม สาม สี่ ห้า ห้า หก สาม สี่ ห้า ห้า หก ถ้ามาจับกันกับในสูตรนี้ สาม เจ็ด เก้า แปดงวดที่แล้วมานะครับทั้งเจ็ดทั้งแปดเลยนะฮะ แต่ก่อนมันก็เป็นสูตรจับคู่เลยแหละแต่หลังๆนี่ก็เอาแค่ในหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขวิ่งเลขเด่น ในสูตรนี้ ล่าสุดนะฮะก็เอาในงวดที่แล้วนะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเก้าแปด ในหลักหน่วยก็ต้องเป็นในหลักแสน เก้าหก หก หนึ่งเก้าเป็นเก้าหกเก้าห้าสิบสี่ แปดคูณหกนะฮะแปดหกเป็นสี่สิบแปด เป็นสามเป็นหนึ่ง อ่าศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองอ่าศูนย์หนึ่งสองก็ต้องมาจับกันกับใน สามสี่ห้าหก อ่ะงวดที่แล้วมาเจ็ดสามนะครับล่าสุดสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในศูนย์หนึ่งสอง อ่ะใครชอบสูตรนี้ก็นำไปจับนะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหน เข้าไปรับกันนะครับคัดเน้นๆนะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยง อ่ะในล่าสุดนะครับ ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้นะที่ลงให้นะครับ นี่แหละนะฮะรวมสูตร อ่ะเฮงเฮงปังปังมันหมานแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้หวยลาวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ